안녕하세요 พอดีกลับมาจอดที่โรงงานแล้วก็มาเจอรถคันนี้ครับ จอดอยู่หน้าหอ ผมก็สงสัยมันคืออะไร ผมก็ไปดูนะครับ อ๋อ มันคือชื่อเมนูพกจังพกกึมนะครับผมก็คือผัดเครื่องในบ้านเราเลยครับ แต่เป็นสไตล์เกาหลี มีไส้กรอกเลือดด้วยทุกคน ก็จะผัดกันสดๆร้อนๆเลย ผมก็ไปอุดหนุนแกหนึ่งกล่องนะครับผม เป็นอาหารเกาหลีอย่างแรกเลยครับ ที่ผมซื้อกินนะครับผมปกติคือกินฟรีอยู่ที่โรงงานนะครับสีสันน่ากินมากทุกคน
มันคือเครื่องในครับ ว้าว
ข้างในก็มีสารพัดอย่างนะครับ จะมีไส้กรอกเลือด
มี
หรือว่าจะเป็นไส้ผัก แล้วก็เส้นเหนียวหนึบนะครับผมลองดูรสชาติจะเป็นยังไง
ไส้ ไส้หมู จะมีผัก
งับเข้าให้ อืมหืมโอ้โหรสชาติเข้มข้นมากเลยนะครับผมอร่อยถูกปากนะครับผม เออมันก็อร่อยไม่ได้แย่นะครับผม แล้วผมก็ให้เพื่อนชิม เพื่อนบอกว่ากิมจิ ค่าเสียหายก็ประมาณ หมื่น วอนนะครับผมตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ สองร้อยสามสิบ บาทอาหารเกาหลีก็แพงใช้ได้นะครับผม สู้มาทำอาหารทำกินเองดีกว่านะครับ ประหยัดกว่าเยอะ ยังไงโอปป้าหน้าละอ่อนก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับบ๊ายบาย กินอร่อยเชียว